สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ ไปนอนที่โรงแรมอะไรนะดุสิต ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากบ้านเลย มีชมพู่มีบาเล่แล้วก็มีพี่บอยเหมือนเดิม เดี๋ยวไปถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอออกเดินทางก่อน เพื่อนตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ นี่พี่บอย อันนี้บาเล่ มี welcome drink ให้ด้วยนะคะ มา3คนเขาก็ให้3แก้ว พนักงานบริการดีมากเลย นี่ welcome drink นะคะ เป็นน้ำกระเจี๊ยบ อร่อยมาก บาเล่รสชาติเป็นไง
เหมือนน้ำมะเขือเทศใส่
<laughs> พี่บอยเป็นไงบ้าง
อร่อย
พี่บอยกินหมดเลยนะคะ3แก้ว
เหมือนซอสมะเขือเทศ
หนูชอบซอสมะเขือเทศไม่ใช่หรอ
มันน่ากิน
เดี๋ยวชมพู่ เปิดกล้องข้างหลังให้ดูนะคะ นี่คือสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ อันนี้พนักงานบอกว่าเป็นห้องอาหารจ้า มีพนักงานเสื้อส้ม สระว่ายน้ำดีมากอยู่ชั้น1นะคะ แล้วก็มีสวน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกัน กำลังเดินไปห้องพักกันเลยนะคะ มีพนักงานพาไป เดี๋ยวจะแพนกล้องไปข้างหลังค่ะไปดูห้องพักกัน นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังไปห้องพักกัน นี่นะคะ เราก็มาถึงห้องพักกันแล้วค่ะ ว้าว มีอ่างอาบน้ำ ห้องน้ำ อ่างอาบน้ำนะคะ เป็นเตียงคู่ ตะกี้พนักงานเขาถามแล้วนะคะ ว่าจะเอาเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยว แต่ว่าเอาเตียงคู่ไปก็ได้เพราะว่าลูกมาด้วย
เตียงแยกนี่หว่า
ไม่เขาถามพูดแล้วว่าเอาเตียงคู่แล้วพูดเอาเตียงแยกว่าเห็นลูกมาด้วย ดูวิวนี่คือ เราอยู่ขึ้นมาแค่ชั้น2นะคะ แต่ว่ามันก็มีแค่3ชั้นใช่ป่ะพี่บอย
ใช่
นี่นะคะใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกัน ออกไปดูข้างนอกกันหน่อย
ว่ายน้ำเลยเหรอแค่ไหนข้างนอก ที่ไหน
ในห้อง คือใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ชมพู่จ่ายไปประมาณ 1,500 ก็ได้ห้องพักห้องนี้มา แล้วก็ จองผิดตอนแรกจะจองแบบมีอาหารเช้า แต่ว่าจองผิด กดเป็นแบบไม่มีอาหารเช้าไป
เพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงตอนเย็นแล้วนะคะ
พอดี
พาบัลเล่ออกมาเล่นน้ำ ก็จะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นกันนะคะบัลเล่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะแพนกล้องไปข้างหลังนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่เป็นห้องอาหารจ้า เป็นห้องอาหารของโรงแรมนะคะ สระว่ายน้ำ ก็จะมีเปิดไฟ แล้วก็มีบัลเล่ค่ะ เล่นอยู่คนเดียว ตรงนู้นก็จะมีเล้านะคะ เป็นแบบว่ายื่นออกไป ในสระว่ายน้ำ2อัน เดี๋ยวชมพู่เดินไปถ่ายให้ แล้วก็ มี เป็นที่นั่งนะ อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นสระเด็กแต่เหมือนเขาจะไม่เปิด ก็คือมีห้องน้ำนะคะ เดินไปตรงกลางๆอะค่ะ ตรงป้ายสีเหลืองก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะมีห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องอาหาร ใช้คูปองได้นะคะ คูปองส่วนลดที่เราได้มา 600 บาท สามารถใช้ได้ในห้องอาหารนี้ อันนี้คือล็อบบี้โรงแรมจ้า นี่เปิดไฟสวยดี อันนี้บัลเล่เล่นอยู่คนเดียวจ้ะ เดี๋ยวไปถ่ายเราให้ดู อากาศดีแล้วว่าตอนเนี้ย นี่ชมพู่มาวันที่ 23 นะคะ อากาศดีแล้วอะค่ะ ตรงนั้นมีเหมือนซุ้มต้นไม้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ามาลองเดินกัน นี่ค่ะ ตะกี้เดินออกมาจากห้องน้ำ อากาศดีมาก อันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ เนี่ยเดินเข้าไปในนี้เป็นห้องน้ำ มีโต๊ะกินข้าวยื่นไปในสระน้ำ2อัน ห้องอาหารตกแต่งไฟสวยดี โอเค แล้วบัลเล่ก็ยังเล่นน้ำอยู่ <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว บัลเล่ขึ้นแล้วเหรอ เปล่า หนาวปะลูก ระวังลื่น หิวไหม
เดี๋ยว
กินอะไร นางชอบกินมะม่วงนะคะ หุ่นอย่างนี้คือมะม่วงโยเกิร์ต แล้วก็แอปเปิล Her love is she love is โอเค เราจะกลับห้องกันเลยไหม
ข้างหลังมา
ใส่ผิดแล้วเนี่ย
เออถูกแล้ว
โอเค เราเลิกเล่นกันแล้ว กำลังจะเดินกลับห้อง อันนี้เป็นล็อบบี้โรงแรมนะคะ สวยพนักงานโอเค มีน้ำพุด้วย น้ำพุเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกกันแล้วนะคะ วาเล่เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อวาเล่
ไป ไร่ทองสมบูรณ์
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ไปไร่ทองสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวไปถึงไร่ทองสมบูรณ์กับกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจาก B2 แล้ว บ๊ายบาย